ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้เนาะค่ะ คลิปที่สองมื้อนี้วันที่สิบเนาะค่ะสิบ มกราหกแปดเนาะค่ะพี่น้อง กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะ สำหรับคลิปที่แล้วแอดลงไปแล้วเป็นคลิปของลาวพัฒนา สามเซียนงวดที่แล้วน้องตาเขาอยู่ที่ สี่เจ็ดเป็นตัวกลับเนาะค่ะงวดนี้ก็ลงให้พี่น้องแล้ว ขอให้สูตรเดินต่อในเด้อปูเนาะค่ะให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภนำแน่เนาะ แอดเองกะเฮ็ดตามสูตรเว้าก็เว้าตามสูตรเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแนวทาง อ่า แนวทางกะมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะกะขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภ ให้สูตรเดินต่อเนาะค่ะ สูตรลาวพัฒนานี่หลุดง่ายค่ะพี่น้องหลุดง่าย เป็นสูตรที่เฮ็ดยากแล้วก็หลุดง่ายมากก็คือสูตรเลขลาวเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะลงเป็นอ่า สามนอยมัดรวมเนาะค่ะสามนอยมัดรวมแล้วก็ เป็น <coughs> ลาวพัฒนาสูตรเด่นเนาะค่ะสูตรเลขเด่นนะคะ อ่ะเพราะว่าชุดเต็มแอดลงไปแล้วเนาะค่ะ สูตรเลขเต็มแอดละอ่ะชุดเต็มแอดลงไปแล้ว อันนี้มันจะเป็นสูตรเลขเด่นที่แอดลงยังบ่ทันได้ครบนะคะ แอดคัดออกมาเพื่อว่าให้พี่ให้น้อง เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ มีเข่ามีหลุดพี่น้องเอาขึ้นเวทีบัดใดก็หลุดบัดนั้นตามบ่รู้ว่าเป็นนำดวงของแอดนี่ล่ะเนาะค่ะ อ่าบ่ดีอันแนวทางเฮาจังบ่ผ่าน <laughs> เนาะค่ะ มันก็มีมือดวงดีดวงบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปตามว่าเนาะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางกะมีเข่ามีหลุด ก่อนที่จะไปเบิ่งสูตรเลขเด่นสาม อ่าสามวสันลาวพัฒนาไปเบิ่ง สามน้อยมัดรวมก่อนเนาะค่ะ สามน้อยมัดรวมแอดจะลงลาวพัฒนาอีกชุดหนึ่งแอดก็เลยเอาเล่าอ่าสามน้อยมาลงให้นำเนาะ เมื่อนี้น้องตาว่างอยู่ที่ศูนย์กับห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สองห้าเจ็ดห้าหกห้าสองสามตัวหางเดียวคือห้าศูนย์เก้านะคะ ของน้องต้าสามน้อย สำหรับของแอดมือนี้เลขติดบนล่าง ว่างไว้อยู่ที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะ ศูนย์หกสอง วิ่งรูดสามกับสี่จับคู่สามห้าสามศูนย์ สี่ห้า สี่ศูนย์ สามตัวหางเดียวก็คือ สามสี่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสามสี่เจ็ดนะคะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องกระเทียมมันมาเนาะค่ะ อารมณ์แห้งแห้งแกเป็นหนาวค่ะ อาจจะแง่มได้สิเศร้าหนาวตกมาปีนี้หนาวแห้งแห้งเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะแอดจะเอาเลขเด่น บนล่างของลาวพัฒนาสามสูตรให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เอาแคปเอาสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะ สามสูตรนะคะ อ่าเดินดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่เอาขึ้นเวทีบัดใดก็รูดบัดนั้นจักสิว่าจังใดเนาะค่ะ เฮ็ดไว้ก็เดินบับบับอยู่นะคะพอเอาขึ้นเวทีก็รูดบับบัดนั้นล่ะค่ะเอาได้สูตรมือแรกได้หกกับศูนย์นะคะ ได้ที่เลขหก มือที่สองนะคะได้ที่ อ่าสองกับหกกับมาทั้งบนทั้งล่างอยู่ค่ะ มือต่อมาเนาะค่ะได้สี่กับแปดก็มาที่สี่หกล่าง งวดต่อมาได้ศูนย์กับสี่คืองวดที่แล้วสี่มาบนมาล่างเลย งวดนี้สิเดินให้ต่อบ่น้อพี่น้องเนาะค่ะ เดินให้ต่อเนี่ยเด้อค่ะ ได้ศูนย์กับสี่มือนี้นะคะเอาแคปเอาพี่น้องนะคะ ได้ศูนย์กับสี่เดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ สูตรที่สองค่ะสูตรที่สองนะคะ ได้ห้ากับหกกอดข้อกันออกเลย ที่เลขห้ากับเลขหกนะคะ ได้สี่กับห้าก็มาที่เลขห้า ได้แปดกับเก้าก็มาที่ศูนย์เก้านะคะ ได้สามกับสี่งวดที่แล้วมาบนล่างก็คือเลขสี่ มือนี่เนาะค่ะพี่น้อง ได้หกกับเจ็ดสิมาบอหรือว่าสิมาน้ำกันบอนะคะ แคปเอาสูตรที่สองเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูสูตรที่สามเนาะค่ะ สูตรที่สามมือแรกได้หกกับหนึ่งเนาะค่ะ เข้าที่เลขหกห้า บน ถัดมาได้ศูนย์กับห้าเข้าที่เลข ห้าหกบน ถัดมาได้หกกับหนึ่งเข้าที่เลขสี่ หกล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วได้สองกับเจ็ดเข้าที่เลข เจ็ดล่างเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะแนวทาง นะคะ อ่ามื้อนี้ก็อาจจะหลุดเบิดทั้งสามสูตรก็ได้เนาะค่ะ บ่แน่บ่นอนพี่น้องนะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะชนกันที่เลขหก มาหกห้า งวดนี้ไม่ชนกอดข้อกันออกที่ห้าหก งวดถัดมาก็ไม่ชนประกบคู่เข้าที่สี่หก นะคะ งวดที่แล้วบ่ชนประกบคู่เข้าที่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่งวดนี้ชนศูนย์พี่น้องเบิ้งอ่าข้างบนน่ะชนเลขหกมาที่หกห้า ต่อมาไม่ชนกอดข้อกันออก มือนี้ชนกันอยู่ที่เลขศูนย์นะคะ ไปดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สาม เอาสูตรที่สามมาตัดสิน ชนเลขหกทั้งสามสูตรมาที่หกห้ามีหาให้จับพร้อม งวดต่อมาชนกันที่เลขห้าสามสูตรนี่ชนเลขหาอยู่สองสูตรมากันที่ห้าหกจับกันออกพร้อม นะคะงวดต่อมานะคะ อ่าสูตรนี้ได้สี่กับแปดสูตรนี้ได้หกกับหนึ่งสูตรนี้ได้แปดกับเก้า ประกบคู่เข้าที่สี่หกเนาะค่ะสี่หก งวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้ว ประกบคู่ได้เด่นอยู่เลขศูนย์สี่สองเจ็ดแล้วก็สามสี่ ชนกันที่เลขสี่นะคะ ประกบคู่กันเข่าอยู่ที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่อันนี้จะเป็นเจ็ดสี่มาทางนี้จะเป็นสี่เจ็ดชนกันที่เลขสี่มาที่เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่สี่เก้า นะคะ อ่างวดนี้นะคะงวดนี้ได้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหกเจ็ด ชนกันที่เลขศูนย์นะคะพี่น้องว่าเป็นอาสมาบ่ จะเดินต่อบ่นะคะ ถ้าชนกันงวดอ่าที่จังเลขหกห้านี่ชนกันอยู่ที่เลขหกทั้งสามสูตรนะคะ ถัดลงมาชนกันอยู่ที่เลขหามาหาหก นะคะงวดนี้บ่ชน ประกบคู่กันเข่าสี่หก งวดที่แล้วชนเลขสี่ มาที่เจ็ดสี่สี่เก้ามาบนล่าง วันนี้ชนกันที่เลขศูนย์ พี่น้องสิมาบ่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์ซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ซอยแอดเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆโชคดีเป็นของพี่ของน้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ